สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ เป็นเหรียญรุ่น 19 นะครับ เนื้อทองแดง นี่ได้มาใหม่ครับ นี่เป็นอีกเหรียญหนึ่งยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ เหรียญกลม ลักษณะสวยครับ พอดี ด้านหลัง ก็จะเขียนว่าหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ วัดป่าประทีปปุญญาราม บ้านเสื่อม ตำบลโพนแพง จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะต่อโค้ดนอหนูนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงปู่นะครับ ครึ่งองค์ นี่ จะส่องดูนะครับ นี่ ใบหน้าคมชัดนะครับ ตากลมลึก ริ้วรอยลึกครับ นี่ นี่เขียนว่าเลขไทย 19 ครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง หลังมีโค้ดนอหนูนะครับ นี่ ให้พยายามจดจำโค้ดให้แม่นนะครับ นี่ โค้ดนอหนู รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ วันนี้สวัสดีครับ